w w w s amulet เสนอรายการตำนานพุทธคุณ เรื่องเล่าพระเกจิอาจารย์ดัง วัตถุมงคลสุดขลัง นำเสนอโดยอาจารย์ชาติ ราชครู พระของกู กูเสกเป็นเอกสุด หมื่นมนุษย์ ร้อยเทวาไม่มาเหมือน สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักทุกท่าน พบเจอกันเป็นประจำในรายการตำนานพุทธคุณ ผมอาจารย์ชาติ ราชครู มีหน้าที่เสาะแสวงหาสุดยอดวัตถุมงคล มาเพื่อบอกกล่าวประชาสัมพันธ์ให้ท่านได้รับรู้รับทราบกัน ไม่แน่ว่าท่าน รับชมคลิปนี้หรือว่าคลิปใดๆที่ผมนำเสนอ ท่านอาจจะถูกโฉลกโชคชะตาฟ้าลิขิต ให้นำวัตถุมงคลชิ้นนั้นๆ รูปแบบนั้นๆของหลวงปู่หลวงพ่อครูบาอาจารย์ ซึ่งได้ทำการปลกอธิษฐานจิตปลุกเสกเป็นอย่างดีแล้วนำไปใช้ติดตัวด้วยความเคารพนับถือ ก็อาจจะนำพาชีวิตท่านและครอบครัว ให้ไปสู่ความสุข ความเจริญก้าวหน้าวัฒนาสถาวรก็เป็นได้นะครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะนำเสนอตะกรุดสุดขลังว่าด้วยตะกรุดแก้เสริมดวงชะตา นี่วันนี้มาว่ากันเรื่องของดวงชะตาดีกว่า ตะกรุดที่ว่านี้เป็นตะกรุดชื่อว่านารายณ์พลิกดวง โอ้โหฟังชื่อนะ ยิ่งใหญ่เอิกกระเริกมาก ตะกรุดนารายณ์พลิกดวงของพระเดชพระคุณหลวงปู่เช้าอัตตจิตโต แห่งวัดห้วยลำไยจังหวัดนครสวรรค์ บอกกันอย่างนี้ก่อนว่าในปัจจุบันนี้พระเดชพระคุณหลวงปู่เช้าท่านล่วงลับดับสังขารไปแล้วนะครับ ท่านมรณภาพไปหลายปีแล้ว แต่ว่าวัตถุมงคลที่ท่านสร้างท่านทำท่านเสกเอาไว้ด้วยความเมตตาอภิญญาจิตของท่านกระแสแห่งความเมตตาวิทยาอาคมยังสูงส่ง ใครนำวัตถุมงคลหลวงปู่เช้าไปใช้ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบใดก็ตาม ใช้บูชาด้วยความเคารพสักการะโอ้โหมีพระพุทธคุณ มีประสบการณ์มากมายเลยทีเดียวมากมายจริงๆครับ คุณก็จะเห็นว่าลูกศิษย์หลวงปู่เช้านี่เยอะมาก ถามว่ารู้จักหลวงปู่เช้าไหมบางคนรู้จักบางคนไม่รู้จักก็ดีเนี่ยนำพระท่านไปใช้แล้วเป็นไงเขาบอกแรง พระหลวงปู่เช้านี่แรงอธิษฐานได้บอกกล่าวได้ คือต้องการผลแบบใดอธิษฐาน ถ้าสมบุญกับตัวเองแล้วมักจะสำฤทธิผลในทุกเรื่องและสำฤทธิผลแบบรวดเร็วทันใจซะอีกด้วยนี่ผมจึงบอกว่าหลวงปู่เช้านี่เป็นพระดีพระเก่งพระทรงบารมี ท่านเป็นหลวงปู่ธรรมดานะครับ เป็นหลวงปู่ไม่ได้มียศไม่ได้เป็นพระครูไม่ได้เป็นเจ้าอาวาสเป็นหลวงปู่ธรรมดาเนี่ยกุฏิท่านก็โอ้โหเก่าๆถ้าใครรู้จักหลวงปู่เช้าหรือว่าเคยไปกราบท่านในสมัยที่ท่านยังทรงสังขารอยู่นะ คุณจำได้ไหมล่ะ กุฏิท่านเนี่ยโอ้โหเปิดออกมาเนี่ยมีฝาแค่กั้นลมกั้นฝนเท่านั้นเครื่องใช้ไฟฟ้ามีน้อยชิ้นมาก ไม่มีแอร์ไม่มีอะไรนะ กุฏิท่านเก่าๆบางวันก็มีไก่มีหมามีแมวขึ้นกุฏิท่านเต็มไปหมด แต่ว่าท่าน เมตตาแล้วก็ท่านมีความเป็นอยู่สมควรแก่สมณรูปโดยแท้หลวงปู่เช้าวัดห้วยลำไยนะครับใครไปกราบท่านนะมีบุญไปกราบท่านในสมัยที่ท่านยังทรงสังขารอยู่นะโอ้โหคุณไปดูเถอะกุฏิพระแบบหลวงปู่เช้าเนี่ยไม่มีหรอกในสมัยเนี้ยไม่มีหรอกท่านเรียบง่ายสมถะที่สุดอ้าวมาว่ากันในเรื่องของตะกรุดนารายณ์พลิกดวงดีกว่าครับตะกรุดดอกนี้นะผมบอกขนาดก่อนว่าขนาดความยาวเนี่ย 5.5 เซนติเมตรเรียกว่าพอดีแขวนว่าอย่างนั้นเป็นตะกรุดที่ไม่ใหญ่มากสร้างด้วยเนื้อตะกั่วรองฐานพระพุทธเนี่ยคุณต้องจำคำนี้ไว้ว่าเนื้อตะกั่วรองฐานพระพุทธนะเอามาพลีเอามาสร้างลงพระยันต์กลบทที่ว่าเนี่ยกลบทนารายณ์ซึ่งปรากฏในตำราพิชัยสงครามตะกรุดนารายณ์พลิกดวงของหลวงปู่เช้าวัดห้วยลำไยเนี่ยนะครับสร้างตามตำราพิชัยสงครามว่าด้วยกลบทนารายณ์พลิกแผ่นดินนี่พระนารายณ์พลิกดวงลงพระยันต์นารายณ์พลิกแผ่นดินมีคุณทางด้านกลับดวงพลิกดวงให้ดีขึ้นเขาเรียกว่ากลับดวงพลิกชะตาให้ดีให้เจริญขึ้นให้ยิ่งใหญ่ขึ้นดวงชงดวงแตกดวงแยกดวงพังถ้าเจอตะกรุดนารายณ์พลิกดวงนี่เขาบอกว่าแหมเป็นของแก้กันเลยทีเดียวคนดวงตกเป็นยังไงดวงชงเป็นยังไงโอ้คุณสังเกตดูตัวเองรู้นะว่าทำมาค้าขายไม่ค่อยขึ้น3วันดี4วันไข้ทำงานด้วยกันเขาดีกว่าเรานะทั้งที่พื้นฐานเดียวกันเขาดีกว่าเราเจ้านายรักใคร่บางคนค้าขายแย่แล้วก็หน้าตาหมองคล้ำง่วงเหงาหาวนอนตลอดเวลาชีวิตลุ่มๆดอนๆจะดีก็ดีไม่ถึงที่สุดนะจะตกก็ตกนานทำดีไม่มีคนเห็น แต่ถ้าหากว่ากูไม่ทำอะไรละแม่ <laughs> ไม่ทำอะไรโดนตำหนิติเตียนเยอะแยะไปหมดนะมีปัญหาติดๆขัดๆนี่เขาเรียกว่าดวงไม่ดีหรือใครไปหาหมอดูแหมหมอดูเดี๋ยวนี้ก็เยอะนะไม่ว่าจะใช้วิชาทางโหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์สากลนะตำรับตำรามอญหมอดูจีนเขาบอกแหมคุณนี่นะดวงไม่ดีดวงแตกดวงชงดวงตกภพภูมิทุกสถานภพนะอาริวินาศมรณะหรือว่าเป็นกาลกินีเป็นประเป็นนิดโอ้โหดวงไม่ดีนี่ว่าด้วยเรื่องโหราศาสตร์ก่อนนะดวงอย่างคุณเนี่ยต้องระวังตัวนะทำอะไรก็ไม่ขึ้นแล้วก็อย่าไปลงทุนเดี๋ยวจะโดนเขาหลอกแหมสมัยนี้มิจฉาชีพมันก็หลอกกันง่ายซะด้วยนะครับ มิจฉาชีพสมัยนี้มันให้กดลิงก์จะไปกดนะคุณผู้ฟังที่รักของอาจารย์ชาตินะ มีโทรศัพท์มามีสาวๆโทรมาขอให้โอนเงินไม่เอานะครับหรือว่ามีคนโทรมาจากเบอร์ไม่รู้จักบอกแหมเป็นหน่วยงานราชการให้กดลิงก์แนะนำตัวเองยืนยันตัวเองหรือกดลิงก์แล้วได้เงินกู้ห้ามเลยนะครับ ห้ามเลยนะครับเงินจะหมดโดยไม่รู้ตัวนะอ้าวทีนี้ <laughs> ไปสักไกลตะกรุดนารายณ์พลิกดวงของหลวงปู่เช้าวัดห้วยลำไยเป็นของดีที่ผมแนะนำให้ท่านที่ดวงชะตาราศีโชคชะตาไม่ค่อยดีลุ่มลุ่มดอนดอนก่อนจะแนะนำก็จะต้องเรียนคุณผู้ฟังก่อนว่าคำว่าดวงชะตาคำว่าดวงนะคุณว่าแก้ไขได้ไหมคนดวงไม่ดีอ่ะฉันเกิดวันไม่ดีอ่ะฉันเกิดเลิกผานาทีไม่ดีทำมาค้าไม่ขึ้นเรียกว่าเป็นคนอาภัพอับโชคอับวาสนามาแต่เกิดแล้วจะแก้ได้จริงเหรออาจารย์ชาติก็จะต้องบอกคุณผู้ฟังว่าของบนโลกเนี่ยนะครับแหมตะกรุดตกของบนโลกเนี่ยนะครับเป็นของที่มีของแก้และกันกันอยู่บนโลกใบนี้คุณดูเถอะจะเรียกว่าหยินหยางก็ได้จะเรียกว่าตรงกันข้ามก็ได้จะเรียกว่าขาวว่าดำก็ได้จะเรียกว่าอะไรก็เถอะมีของแก้และกันกันอยู่คุณดวงไม่ดีมีของแก้คุณดวงตกแหมเกิดมาโชคชะตาไม่ดีมีของแก้มีของกันมีครับแล้วมีจริงๆถ้าถามผมอาจารย์ชาติราชครูว่าจริงไหมแก้ดวงได้ไหมคุณถามหมอดูคนไหนก็ได้แก้ได้ถ้าไทยเราพุทธเราบอกทำบุญวิปัสสนานั่งสมาธิสวดมนต์ไหว้พระแก้ได้ทางจีนท่านบอกแก้ได้จีนก็มีไหว้เทพทำพิธีต่างๆขจัดปัดเป่าทางศาสนาพราหมณ์ก็แก้ได้โดยสรุปแล้วทุกศาสนายึดถือหลักเดียวกันหมดว่ามีของกันและมีของแก้คุณดวงตกจะปล่อยให้มันตกทำไมเล่าครับคุณดวงไม่ดีแม่จะแพ้โชคชะตาชีวิตยังไง 1. แก้และกันตามแบบฉบับศาสนาหรือความเชื่อที่เราเคารพนับถือ 2. แก้และกันด้วยความมุมานะวิริยะอุตสาหะของตัวเราเองนี่แหละครับดีดีเป็นอันดับต้นเลยดีกว่าเครื่องรางของขลังซะอีกแน่ทีนี้ผมก็จะพูดในเรื่องของการแก้ดวงถ้าการแก้ดวงชะตาของพุทธศาสนาเราโดยเฉพาะที่เกี่ยวกับเครื่องรางของขลังพระเครื่องนี่แก้ได้จริงนะครับอย่างหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วถ้าคุณรู้จักเคยเล่นพระเครื่องอยู่หรือว่าเป็นเซียนพระรุ่นเก่าก็จะรู้จักพระเสริมดวงซึ่งเป็นพระหนุนชะตาหลวงปู่บุญท่านสร้างจากไม้โพนิพพานบ้างสร้างจากไม้อาถรรพ์ต่างๆบ้างนำมาแกะเป็นพระไม้ปางห้ามสมุทรก็ดีปางห้ามญาติก็ดีในฐานท่านบรรจุของอาถรรพ์ของมงคลเอาไว้เป็นการแก้ดวงหรือครูบาอาจารย์พระเกจิอาจารย์ยุคก่อนยุคเก่าท่านทำเป็นพระปิดตาเนื้อไม้นั่นนะแก้ดวงนะปิดตาองค์เล็กๆอย่างสมเด็จพระสังฆราชอยู่ยาโนไทยเนี่ยสมเด็จพระสังฆราชอยู่ที่วัดสะเกตเนี่ยโหท่านเก่งเรื่องแก้ดวงมากท่านสร้างเป็นพระปิดตาเนื้อไม้องค์เล็กๆบรรจุของมงคลไว้ก็ดีไม่บรรจุก็ดีนะแก้ดวงได้จริงๆหรือแม้แต่ตำรับตำราพระยันต่างๆก็มีพระยันแก้ดวงชะตาหนึ่งในนั้นก็คือพระยัน หัวใจบุรุษ8จำพวกหนึ่งในนั้นก็คือพระยันมหาจักรพรรดิหนึ่งในนั้นก็คือพระยันมหาราชหนึ่งในนั้นก็คือพระยันที่เรียกว่ายันดวงนะบรรดายันดวงต่างๆนานาจะมียันดวงสุกิติมาเป็นต้นของพระเดชพระคุณหลวงปู่โต๊ะท่านชอบใช้หรือยันดวงพิชัยสงครามหรือยันดวงอริยสัจนี่ล้วนแล้วแต่แก้ดวงชะตากันทั้งสิ้นหรือวัตถุธาตุซึ่งเชื่อว่าแก้ดวงอย่างเช่นลูกอุกาบาตท่านปรมาจารย์ท่านอาจารย์ชุมชัยคีรีก็มีของแก้ดวงอย่างเหล็กไหลท่านอาจารย์เทพสาริกบุตรก็มีของแก้ดวงอย่างลูกอุกาบาตเป็นต้นอ้าวของแก้ดวงที่ผมจะนำเสนอคุณผู้ฟังตะกรุดนารายณ์พลิกแผ่นดินของหลวงปู่เช้าหลวงปู่เช้านี่โอ้จิตท่านนิ่งใสกระจ่างสว่างแล้วก็ปราศจากมลทินนี่ผมกล้าพูดเลยเพราะว่าได้มีบุญไปสัมผัสไปอยู่กับท่านมาในช่วงระยะเวลาหนึ่งจิตท่านใสท่านปลุกเสกวัตถุมงคลเสกเดียวนะครับปู่เช้านี่เสกเดียวแล้วเป็นการเสกแบบไม่มีพิธีรีตองใดๆทั้งสิ้นอย่างเช่นบอกกล่าวท่านว่าวัตถุมงคลที่คณะศิษย์ทำมาก็ดีหรือว่าท่านดำริให้สร้างให้ทำอะไรก็ดีเนี่ยมีวัตถุมงคลแบบใดบ้างต้องการพระพุทธคุณแบบใดบางอย่างเนี่ยท่านก็ออกแบบพยัญหรือว่าก็เรียกพยัญมาให้เองเอาพยัญนี้ไปใส่สิอะไรอย่างเงี้ยนะท่านเคยบอกกับพระอุปถากตอนนั้นนะท่านบอกว่าอุปถากท่านชื่อพระบอยท่านบอกบอยใน 2-3 ปีเนี่ยจะทำวัตถุมงคลพระเครื่องอะไรมาให้ปู่เสกก็รีบทำมานะแต่ปู่ไม่บอกนะว่าจะทำอะไรบ้างแต่ถ้าทำมาปู่จะเสกให้หมดถ้าทำมาปู่จะเสกให้หมดจะทำให้ท่านใช้คำคล้ายๆกับมีประสิทธิภาพจะทำให้มีความเข้มขลังเหมือนกับที่ตั้งใจเอาไว้ทั้งหมดนี่ก็เป็นหลักฐานยืนยันว่าพระเดชพระคุณหลวงปู่เช้าอัตจิตโตเนี่ยท่านเป็นพระที่เรียกได้ว่าท่านทรงคุณวิเศษสำหรับผมและก็ลูกศิษย์หลวงปู่เช้าเนี่ยเชื่อได้อย่างสนิทใจว่าท่านทรงคุณวิเศษจริงๆพระยันนารายณ์พลิกแผ่นดินว่าถึงพระยันนี้เป็นยันสูงส่งว่าด้วยกลบทพระนารายณ์ที่จริงกลบทพระนารายณ์เนี่ยถ้าลงในตะกรุดนะครับส่วนใหญ่จะเป็นตะกรุดทางด้าน คงกระพันชาตรีและมีหนุนดวงเสริมดวงทุกรูปแบบพระยันเหตุก็เพราะว่าไทยเราถือเอาพระนารายณ์เป็นอวตารหรือว่าเป็นการแบ่งภาคของกษัตริย์เมื่อลงพระยันนารายณ์ก็ย่อมหมายความว่าสำเร็จเสร็จสิ้นในฐานะพระยันที่กษัตริย์เป็นผู้สร้างสำเร็จเสร็จสิ้นในฐานะพระยันที่กษัตริย์เป็นผู้อุปถัมภ์นี่แล้วกษัตริย์ไทยในสมัยก่อนคุณก็ต้องทราบแหละว่าทรงกฤษฎาภินิหารมากมายเลยด้วยเหตุนี้แหละครับพระยันที่ปรากฏเป็นพระยันนารายณ์ในรูปแบบต่างๆจึงเป็นมหาราชศักดิ์ โดยเนื้อแท้ของพระยันเองคำว่ามหาราชศักดิ์เนี่ยยิ่งใหญ่มากคือมีอำนาจมีราชศักดิ์มีเดชมีเดชะก็ย่อมจะปิดกั้นความขุ่นข้องหมองมัวต่างๆคุณนึกภาพนะกษัตริย์เนี่ยท่านไม่ได้มาทำมาหากินแบบเรานะไม่ได้ยุ่งยากกับการต้องดิ้นรนขวนขวายทำมาหากินนะครับไอความลำบากของผู้ครองเรือนแบบเราๆเนี่ยไม่มีในกษัตริย์นะครับที่ต้องว่ากันตรงๆนะด้วยเหตุเนี่ยพระยันที่ปรากฏว่าเป็นพระยันกลบทนารายณ์จึงเป็นมหาราชศักดิ์คำนี้สำคัญนะครับหลายๆคนไม่รู้หลายๆคนก็คิดว่าเอ๊ะมันก็เป็นพระยันทั่วๆไปเป็นแม่ยันทั่วๆไปแต่ที่จริงแล้วศักดิ์ของยันนี่ก็มีความสูงกว่ายันอื่นๆอย่างเห็นได้ชัดด้วยเหตุนี้แหละครับพระยันนารายณ์พลิกแผ่นดินของหลวงปู่เช้าวัดห้วยลำไยจึงเป็นพระยันซึ่งมีคุณวิเศษทางด้านพลิกดวงพลิกชะตาเสริมหนุนดวงชะตาของผู้บูชาให้ดีขึ้นให้เจริญขึ้นให้ก้าวหน้าขึ้นเป็นราชศักดิ์เป็นเทวศักดิ์สิทธิ์ตามตำรับตำรากลบทพระนารายณ์เอาใครดวงไม่ดีแหมไปหาหมอดูถ้าไปถาม100หมอก็จะได้คำตอบในการแก้ดวงมา100อย่างนะแต่ว่าถ้าใช้พระพุทธคุณในการที่จะช่วยแก้ดวงหลายๆคนวันนี้ก็มีมาถามเรื่องดวงไม่ดีนะผมก็แนะนำตะกรุดนี้ไปเพราะตะกรุดนารายณ์พลิกดวงพลิกแผ่นดินนี่แหละครับผมมั่นใจว่าเป็นของดีซึ่งพระยันก็ดีอยู่แล้วหลวงปู่เช้าท่านปลุกเสกอย่างชนิดที่เรียกได้ว่าดีเยี่ยมเลยนะเป็นการหนุนดวงชะตาที่ทรงประสิทธิภาพที่สุดเหตุนี้แหละครับตะกรุดนารายณ์พลิกแผ่นดินจึงเป็นของดีที่ผมอาจารย์ชาติ ราชครูนำมาแนะนำท่านในคลิปนี้ครับเอาคนดวงตกคนดวงชงดวงไม่ดีลองดูนะครับนี่ของดีท่านใช้ดูอาจจะถูกอาจจะต้องกับดวงชะตาของท่านกับพลิกร้ายกลายเป็นดีก็เป็นได้นะครับเอาถ้าท่านฟังแล้วสนใจอยากจะได้บูชาท่านกรุณาชมคลิปต่อไปให้จบในตอนท้ายของคลิปจะมี QR Code กับเบอร์โทรศัพท์ขึ้นมาเพื่อให้ท่านติดต่อสอบถามได้โดยสะดวกครับคลิปนี้คงจะจบเพียงเท่านี้ก่อนจะขอประสาทพรให้คุณผู้ฟังทุกท่านจงสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโยนิจัง พุทธังรักษาธัมมังรักษาสังฆังรักษาสตูบีทาวินาสันติผมอาจารย์ชาติ ราชครูลาไปก่อนครับสวัสดีครับ